หลังจากที่ได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของข้อเสียของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับในคลิปที่มีชื่อว่า ห้า เหตุผลที่ทำไมคนใช้ Linux กันน้อยนะครับอันนั้นก็จะเป็นพูดถึงข้อเสียต่างๆนะของระบบปฏิบัติการ Linux ที่ทำให้คนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ถึงไม่ใช้ในระบบปฏิบัติการ Linux แต่มาในคลิปนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอข้อดีต่างๆครับของระบบปฏิบัติการ Linux ที่เราจะต้องใช้กันนะครับกับ ห้า เหตุผลที่คุณควรใช้ระบบปฏิบัติการ Linux ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอ ห้า เหตุผลที่คุณควรใช้ระบบปฏิบัติการ Linux กันนะครับก็จะมาพูดถึง ห้า ข้อดีนะของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับที่เราควรที่จะใช้ระบบปฏิบัติการ Linux ทางนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่หนึ่ง ฟรี ในหัวข้อนี้นะครับเรามีคำว่าฟรีอยู่สองคำนะครับก็คือ free cost กับ free style นะครับก่อนส่วนแรกนะครับก็คือในส่วนของ free cost นะครับก็คือเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้งานตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะครับซึ่งแตกต่างจากในเรื่องของระบบปฏิบัติการ Windows นะครับที่จะต้องมีในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์นะครับทำให้ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับหมดปัญหาในเรื่องของซอฟต์แวร์แท้ซอฟต์แวร์เถื่อนนะครับที่กำลังเป็นดราม่าในโลกออนไลน์นะครับแต่เนื่องด้วยระบบปฏิบัติการ Linux นะครับเป็นระบบที่เป็น Open Source นะครับทำให้ไม่มีค่าใช้จ่ายในในการใช้งานตัวระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับแต่ก็จะมี Linux บาง distro นะครับที่จะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแต่ก็จะเป็นในส่วนของบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ support ต่างๆของตัวระบบนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีซอฟต์แวร์พิเศษนะครับที่มีให้เฉพาะใน Linux ตระกูลนั้นๆนะครับที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากจะใช้งานได้ฟรีแล้วนะครับก็ยังมีความสามารถในเรื่องของฟรีสไตล์นะครับที่ตัวระบบปฏิบัติการ Linux สามารถปรับแต่งใช้งานได้อย่างไร้ขีดจำกัดไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของหน้าตาทั้งในเรื่องของการปรับแต่งในเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์นะครับในการตั้งค่าได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของ Edition ของซอฟต์แวร์ตัวระบบปฏิบัติการด้วยนะครับสามารถที่จะเปิดใช้งานได้อย่างอิสระจะจะลบจะถอดอะไรได้หมดนะครับก็ถือว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่มีอิสระในการใช้งานอย่างแท้จริงเลยครับ อันดับที่สองปลอดภัย ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับมีความปลอดภัยในส่วนของตัว malware นะครับสารพัดชนิดเลยนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมีการโจมตีแบบใหม่นะครับที่เรียกว่า ransomware ซึ่งเป็น malware ชนิดหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการเข้ารหัสข้อมูลของเครื่องที่ตกเป็นเหยื่อนะครับเพื่อเรียกค่าไถ่ ในการถอดรหัสข้อมูลออกมานั่นเองนะครับผมแต่เนื่องจากตัว ransomware ตัวนั้นนะครับไม่รู้จักระบบปฏิบัติการ Linux นะครับทำให้ ransomware ที่มีความร้ายกาจนะครับไม่สามารถทำอะไรกับระบบปฏิบัติการ Linux ได้นั่นเอง อีกทั้งตัวระบบปฏิบัติการ Linux ยังมีความปลอดภัยในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวระบบปฏิบัติการ Linux นั้นเป็นระบบแบบ Open Source นะครับจะต้องมีความโปร่งใสตรวจสอบง่ายนะครับเพราะถ้าแอปพลิเคชันหรือตัวระบบ Linux เองนะครับมีแอบส่งข้อมูลในเรื่องของความข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเนี่ยก็จะโดนตรวจสอบเจอแล้วก็จะโดนคัดค้านในการใช้งานในที่สุดนะครับก็ทำให้ตัวระบบปฏิบัติการ Linux นะมีความปลอดภัยในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานด้วยนั่นเองครับ อันดับที่สาม การใช้งาน Linux ไม่ยากอย่างที่คิด ระบบปฏิบัติการ Linux รุ่นใหม่นั้นนะครับมีหน้าจอที่เน้นความเรียบง่ายสวยงามแล้วก็ทรงพลังนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับที่จะต้องมีหน้าจอที่รกรุงรังนะครับมีเครื่องมือจำนวนมากนะครับที่ดูยุ่งยากและซับซ้อนรวมทั้งระบบปฏิบัติการ Linux สามารถติดตั้งโปรแกรมได้ง่ายขึ้นไม่จำเป็นจะต้องไปแตกไฟล์หรือ compile โปรแกรมให้ยุ่งยากเราเพียงแค่เปิด store ของตัวระบบเองนะครับที่มีหน้าตาเหมือนกันกับตัว store ของโทรศัพท์มือถืออย่าง iOS หรือ Android นะครับก็สามารถที่จะเปิดหน้าจอมันขึ้นมาแล้วก็สามารถคลิกและติดตั้งแอปพลิเคชันได้เลยนะครับรวมทั้งตัวระบบปฏิบัติการ Linux นั้นยังมีระบบจัดการในเรื่องของแอปพลิเคชันที่มีความสะดวกและง่ายดายมากแล้วก็ไม่มีการบังคับผู้ใช้งานในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยนะครับใครที่อัปเดตแล้วเกิดบั๊กหรือมีปัญหาเราก็สามารถที่จะหยุดไม่ไม่สั่งให้อัปเดตได้นะไม่มีการบังคับผู้ใช้นั่นเองนะครับ ลำดับที่สี่ ระบบ Linux เครื่องรุ่นไหนก็ลงได้ อันเนื่องมาจาก Linux นะครับเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยแล้วก็มี Linux Distribution บางตระกูลนะครับที่มีขนาดเล็กใช้ทรัพยากรเครื่องต่ำนะครับทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าหลายๆรุ่นสามารถลงได้นะครับเพราะว่ามันต้องการทรัพยากรเครื่องที่น้อยจากคลิปที่นำเสนอไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของเอาเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะครับอายุ ยี่สิบ ปีนะครับก็สามารถลงระบบปฏิบัติการ Linux เพื่อสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะเก่านะก็สามารถลงได้แต่ในเรื่องของแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์อะไรต่างๆมันนำหน้าไปหมดแล้วก็อาจจะไม่สามารถตอบโจทย์อะไรได้มากนะครับแต่ก็สามารถที่จะใช้ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเครื่องรุ่นใหม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ตัวใหม่อีกด้วยนะเพราะอันเนื่องด้วยมาจาก Linux นั้นเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น Open Source มันทำให้การปรับแต่งตัวระบบปฏิบัติการนั้นนั้นสามารถทำได้โดยง่ายแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งบนเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กได้นะสามารถติดตั้งได้ทั้งหมดเลยนะไม่เว้นแม้แต่สถาปัตยกรรมแบบพิเศษนะครับตระกูลต่างๆนะ ซี พี ยู ตระกูลแปลกๆอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้าถึงได้ทั้งหมดนะครับตราบใดที่มีผู้พัฒนานั้นได้พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ใส่ driver ให้มันสามารถใช้งานได้นั่นเองครับ อันดับสุดท้าย ในทุกๆที่มีระบบปฏิบัติการ Linux ระบบปฏิบัติการ Linux นั้นเนื่องจากมันเป็นระบบ Open Source นะครับทำให้มีผู้พัฒนาตัวระบบปฏิบัติการเอามาลงในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับมากมายในทั่วทุกมุมโลกนะครับคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับภายในนั้นเป็นระบบปฏิบัติการ Linux ซึ่งทำงานอยู่เป็นเบื้องหลังคอยจัดการทรัพยากรตัวโทรศัพท์มือถือที่ใช้งานอยู่นะครับและรวมทั้งระบบปฏิบัติการ Linux นั้นยังสามารถติดตั้งไปยังอุปกรณ์ขนาดเล็กต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอย่างพวกบอร์ด Raspberry Pi Orange Pi หรือตระกูลอื่นๆรวมทั้งยังมีอุปกรณ์ฝังตัวนะครับเครื่องจักรโรงงานอุตสาหกรรมที่จะมีอุปกรณ์บางชิ้นที่มีระบบปฏิบัติการ Linux ติดตั้งด้วยนะครับและยังมีในเรื่องของ Smart Device อย่างพวก Smart ที วี Smart Watch นะครับหรือพวกอุปกรณ์ gadget อื่นๆในบางรุ่นที่จะมีติดตั้ง Linux ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบที่ทางยี่ห้อนั้นๆเป็นผู้พัฒนาขึ้นมาหรือจะเป็นสำเร็จรูปอย่างพวก Android อะไรพวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมและยังมีอุปกรณ์เครือข่ายอย่างพวกเราเตอร์บางรุ่นนะครับหรือเป็นพวก Switching Hub บางยี่ห้ออะไรพวกนี้ก็มีติดตั้งระบบปฏิบัติการ Linux เอาไว้ด้วยนะครับสาเหตุที่ต้องลงเรื่องด้วยนะมันจะรองรับในเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็การ config ต่างๆนะครับที่ที่ต้องทำให้ผู้ใช้งานมีความคุ้นเคยให้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า เหตุผลนะครับที่คุณควรใช้ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เหตุผลทั้ง ห้า อย่างนี้นะครับให้เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณตัดสินใจใช้ระบบปฏิบัติการ Linux หรือไม่ครับถ้ายังมีเหตุผลอื่นๆอีกแล้วก็ลองมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้ายังลังเลหรือติดขัดตรงไหนนะครับก็สามารถไปสอบถามได้ที่ inbox ของ Facebook Fanpage ได้นะครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่นะครับคราวหน้าครับผมสวัสดีครับ